น้องพี
โอ้มึงตาย
่
มึงตาย
ชิบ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  ยุ่งกูอย่ามายุ่งกับกู ไอ้สัตว์
นี่ปลอมไปปลอมไปปลอมเป็นเวนอม
ว้าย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 
เฮียบูบีไปอีกแล้ว มึงหลอกเอ้ยโหด้สัตว์โหดสัตว์โหดสัตว์
มาแล ว
เดี๋ยวแป๊บนึงกูเซตไอ้ที่ item ก่อน คุย รู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหม
รู้
รู้ใช่ไหมกูจะพูดว่าอะไร
มึงเลือกไม่ทัน
เออ สัตว์เออ อ่าน skill โลกีอยู่ ฟี่กูเป็นมึงว่ะฟี่
ไหนวะเยสเค เลือกได้นี่หว่าใช่ไหม
แปะ ไอ้เหี้ยเน็ตกระตุกไอ้สัตว์
เอาว่ะ
อ๋อโอ้ยเหี้ยปิงแดกรัวๆไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเย็ดเป็ด แม่งขึ้น ห้าจี แต่เสือกเล่นส้นตีนไม่ได้ กูมีมึงไว้จริงไว้เนี่ย
ไอ้เชี่ยร่างตายวิน
ปล่อยแม่งไม่ใช่พ่อกูอ้าวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสัตว์
โคตรเหี้ยเลย เด็กเหี้ย
โอ้ยเหี้ยกระตุกจริงไอ้เหี้ยกระตุกสัตว์อะไรวะ
ชุบชุบ ชุบเฮ้ยอีกทีเลย เออกูได้คิวแล้วไปละ ก่อน
ไอ้เวนอม ดีแล้วกดจีดีดีดีลองหนไทยลองหนได้ไอ้สัตว์อ๋อคือง่ายๆ skill หนึ่งของมันก็คือ ปลอมเป็นใครแล้วก็ทิ้งร่างปลอมไปแล้วก็ให้ตัวเองล่องหนหนีไปได้หรือไม่ก็หนีไปซ้อนหลังไอ้เหี้ยโคตรกวนส้นตีนอ่ะกูพูดเลย
เฮ้ยเอาว่ะนี่ไงแล้วนี่ไงเรา
ไอ้เหี้ยแม่ง มันเป็นตัวที่แบบเล่นกับจิตวิทยาด้วยแบบไม้เขากลัวหรือไม่ก็วางแผนเล่นกับเขาไอ้เหี้ยเป็นอย่างส้นตีนเฮ้ย
ไม้เขาฆ่าหรือเปล่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยอูแช่แข็งไม่โดน
ตาย ตายแน่
ใคร
มึงไอ้สัส
ไม่ตายไอ้เหี้ยขอเดี๋ยวขอเด็ดไม่กระตุกแค่นั้นแหละไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยล่างโดนแล้วเหรอ
แต่กูปอเป็นมึง
ไป
ไอ้พี่
ถ้าบอมไม่กูวิ่งเร็วเท่ากูเปล่า ไปไหนน่ะ
เฮ้ยแข็งโดนเรียบร้อย
โอ้ย Quicksilver
<laughs> กูปอไปคิดไว้นะฟิวดิว้าว
เฮ้ย ตีไม่ได้วะ
อันติกูยังไม่ได้
ไม่รอดแล้วอ่ะ อ้าว
ไอ้ ไอ้เหี้ยกูปิงขึ้น เว้ย
งงดิ
แป๊บนึงนะ
งงดิ
เฮ้ยกูแช่แข็งได้วะ
งงดิงงดิ
ตายเลยเหี้ยบอกแล้วไอ้เหี้ยโลกิมันตัวสร้างจังหวะไอ้เหี้ยโลกิสร้างจังหวะดีสัสสัสอะไฮพี่
ขอบคุณกูเซ่
ไอ้เหี้ยแม่งตัวสร้างจังหวะดีสัตว์แม่งมี stun แม่งมี damage แม่งมีแก๊งไอ้เหี้ยโหดสัตว์
ไอ้เหี้ยสร้างเหี้ยไม่รู้ละไปล่างเลยไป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 
แต่ damage มันแต่ damage มันไม่เยอะขนาดนั้นนะเอ้ยเหี้ยเดี๋ยวดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มึงมาตายทำไมอ่ะ
ตายซะ โคตรง่ายไอ้ฟี่ฟี่ดูนะฟี่ดูนะ
ไปที่แล้ว
ฟี่ เฮนชิน
ไหน ป้อมตั้งแต่ก่อนใช่ไหมเพื่อน
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งแฟดเลยว่ะ ตาย
โอ้ยเออ
อันติทำอะไรได้อะ
เอาฟื้น
สร้าง
อะไรกัน
อันติทำอะไรได้อะ
ไม่รู้ รู้ไอ้เหี้ยโดนลัดกูโดนลัด
สร้างภาพลวงตา สร้างไอ้เหี้ยเดี๋ยวดิ ขวย
คิว
เอ้ยเย็ด
คิว ยืนนิ่งทำไมไอ้สัตว์สกาเลตสกาเลตสกาเลต มันมัน
เย้ดีแล้วมึงแปดก็มึงมึงโจมตีมันระยะนั้นพอดีอ่ะไอ้เหี้ยไอ้พี่
ไอ้เหี้ยไม่งั้นกูโดน skill มาแล้วเมื่อกี้โอ้ยเกือบตาย
เออแม่งแชร์บ่อยไอ้เหี้ย
เย้ย
อันติโลกิ สร้างภาพลวงตาในพื้นที่กำหนดนานสองวิระหว่างนั้นสร้าง damage ตลอดเวลาและ ลด speed ศัตรูระหว่างที่สร้างภาพลวงตาเมื่อใช้ skill นี้อีกครั้งจะหยุดภาพลวงตาต่อหน้าและหลังจากภาพลวงตาหายไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบรดเบรดมาเบรดมา เบรดเบรดสเบรด
อ๋ออุ้ยอุ้ยกูมามามาฟรีกูมา
เบรด เบรด
อูกะกะกะอาอาอูกะกะ
อูกะอูกะ อูกะ
อูโป่ง
อูกะ
หายเลย ไอ้เหี้ยโลกีสนุกว่ะไอ้สัตว์อย่างชอบเลยไอ้เหี้ย
มึงเจอคนเล่นง่ายเปล่าสัตว์
เหี้ยกูเน็ตฟรีฟรีปิงขึ้นปิงขึ้นปิงขึ้น
ช่วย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  มึงยืนนิ่งมึงยืนนิ่ง เออ
โอ้โห เหี้ยแม่กูปิงสิ
แอบกรุด
กูต้องแปลงร่างอีกแล้ว
คูเชเวอร์
โอเลเฮนชิน เฮ้ยฟี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฟี่
ว่าไง
กูกลายเป็นคีป กูกลายเป็นคีป
เขาเห็นเลือดมึงเหรอวะ
นี่กูโจมตีแบบคีปไปด้วยฟี่ดิ
เฮ้ยเอาวะเขาเห็นมึงปะ โอ้ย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 
เห็นเขาต้องรู้อยู่แล้วแหละไอ้คีปอะคีปเหี้ยอะไรเดินได้ขนาดนี้ไอ้สัตว์
แล้วมึงลองเดินเนียนไงเขาจะเห็นเลือดมึงไหม
เห็นแหละไอ้เหี้ย เอ้ยล่องหนละกูวิดวอล์กละ
จะตายเนี่ย
เรียบร้อย
อูกะอูกะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอ่ะ เฮ้ยจ้าเฮ้ยจิน
ปก พี่เห็นชินที่แท้จริงต้องกูดูดิ
ไหน
ดูนะพี่
ทำ
เห็นชินอ้าวไอ้เหี้ยกดใช้ไม่ได้
ใช้กับเทเทอร์ไม่ได้
ไม่เมื่อกี้ถ้ามันมีแพนเทอร์อยู่ในสนามมาถึงจะแปลงร่างได้มึงไม่น่ารีบตีเลยไอ้สัตว์
แพนเทอร์ไหนไอ้สัตว์
เสือดำเมื่อกี้กูแปลงเป็นเสือดำได้
กูจะให้มึงแปลงเป็นเซอร์เทอร์
เสือเธอได้เหมือนกันถ้าเกิดมึงฆ่ามันได้อะ
ใช่เหรอว้า
เออ
แล้ว
เดี๋ยวดิ
คุณมา
โอ้โหได้คิวแหละ ไม่ได้ไอ้เหี้ย
อุ้ย ฝืนกูฝืนจากความตายสัตว์ ไอ้โง่
บอกแล้วอันติมึงเกรียนมันเดินไม่ได้เลยเห็นไหมไอ้สัตว์
เมื่อกี้กูฟื้นเพราะไอ้นี่ต่างหากไอ้ไอ้เฮียเนี่ยไอ้ชุดดำเนี่ยใครวะ
ชื่อจำชื่อไม่ได้แต่มันตัวมันมีสอง
ใครไม่รู้ไอ้สัตว์เลสเกล
ไม่ใช่
เหมือนชิบหายเหมือนชิบหาย
คือกูแปลงร่างเป็นใครก็ได้ที่อยู่ใน map อะมีอะไรอยู่ใน map กูแปลงได้หมดเลย
แปลงเป็น tower ดิ
พี่นะพี่ พี่
ไหนครับ อยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮนชิน ดูดิ
นี่แปลงเป็นนี่ดิแปลงเป็นเซอร์เทอร์
ไม่ได้มึงต้องฆ่ามันให้ได้ก่อน
เอากูฆ่าแม่งเลยเอา
ถ้ามึงฆ่ามันแล้วมันเดินเล่นในสนามได้กูแปลงเป็นมันได้ น่าจะใช่นะถ้าจะอู้ไอ้เหี้ยปิงขึ้น
ก็มาช่วยกูสิวะ
กูเดินไม่ได้
มึงช่วยกูดิ
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเบสไม่ใช่เบสไอ้สัสไอ้เหี้ยเวนอมยืนทำส้นตีนอะไรเมื่อกี้วะชิบหาย
มึงกดปล่อยมึงกดปล่อยเซอร์เทอร์ดิ
แปลงเลย
ปล่อยอะ
มา
แม่งว้าวแม่งเลยสัตว์ ควยอะไรเหี้ย
แปลงได้กี่วิมาวิน
<laughs> ได้ตลอดจนกว่าจะหมดได้กว่าจะจนกว่าจะหมดเนี่ย จนกว่าเซอร์เทอร์จะตายอ่ะ
แล้วมึงมีพลังเท่ามันเหรอหรือแค่แปลงแค่อย่างเดียว
ไม่ไม่ไม่แค่แปลงเฉยๆ damage ไม่มี
โง่ชิบหายไอ้สัส
ควยเอ้ยดูถูกโลกิอ๋อ นี่ไงดูถูกโลกิอ๋อ
หายยังหายยัง
หายแล้วกูกลับร่างเดิมแล้วไอ้เหี้ย
อย่าพึ่งใจร้อนเลยละ
<laughs>
อ้า มึงด้วย
ไม่กูแกล้งตายได้อยู่เพราะกูตายกูก็คืนชีพไปเนี่ย เนี่ยเนี่ยคืนชีพ <laughs> แปลงคลิป
แหมแต่เพื่อนมาช่วยมึงมึงก็ไม่รอดหรอก
ดูคลิปดูคลิป เออพ่อเออมันแต่ damage มันเท่าเดิมนะมันเท่ากูเหมือนเดิมนะ
คือเพื่อนไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยเน็ตกูขึ้น
โอ้ยเหี้ยเพื่อนทรยศไอ้สัตว์
มาขอรีเน็ตก่อนเน็ตกระตุก
เหี้ย เวนอมกูตายเห็นไหมเนี่ย
สัตว์ ไม่เห็นเหี้ยกูรีเน็ตอยู่
โอ้โห
เหี้ยมันกระตุกมันเล่นไม่ได้
มิตรภาพเน็ต
เป็นตัวดีวะ
เฮ้ย
นี่
อ๋อ
โอเลเฮนชิน
ไอ้ โอ้ยเบส
ไอ้เหี้ยเน็ตหลุด
ไอ้สัส โอ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โคตรแรง มึงเปิดตีทำไมเนี่ย
เออเปิดมาวะ
ไอ้เหี้ย เพื่อเอาไปแล้วรอบนี้ไอ้เหี้ย
ไอ้กูได้บัฟเดอะแฟตว่ะนี่ไง Quicksilver ของจริงนี่ มันแหวน โอ้ยน้องพี่
ปอบรถถัง ปอบรถ
เฮ้ย ไอตัวปลอม
โอ้ เฮ้ยกูคืนชีพว่ะไอ้เหี้ยยัดแม่งเอาวะเอ้ย ใจเย็นคุยได้คุยได้
บอกไงน้องว่าไงน้องสาว
รอก่อนกูยังแกล้งตายไม่ได้ไอ้เหี้ยรอกูแกล้งตายได้ก่อนเดี๋ยวค่อยใช้เดี๋ยวค่อยมาใหม่
ไปละ
กูว่าแปลงเป็นคลิปนี่ดีสุดแล้วแม่งเดินไวสัตว์ กูอยู่คนเดียวไม่ได้ไอ้เหี้ยกูสู้ใครไม่ได้เลยคนเดียวไอ้เหี้ยกระจอกโอ้ปีนขึ้น
ทำไม
เดินไม่ได้
ไอ้เชี่ยทำไม Quicksilver มึงเดินช้าจังเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ยพี่ปีนขึ้น
ยังไม่ตายเว้น
พี่พี่ พี่โอเลเฮนชิน
<laughs>
เหี้ยแม่งว้าว
แปลงแปลงได้ทั้งเกมป่าวะ
ว้าว ไม่ไม่มันมีระยะเวลาอยู่
ไป ไปไปไป
ไปคีไปคีก่อนไปคีก่อนพี่พี่ขอขอเนี่ยคนเนี้ยก่อนพี่
เพื่อนโดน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 
เหี้ยปิงขึ้นไอ้สัตว์
เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
ปิงขึ้น
ตายซะเหี้ย ละเลยหน้าที่ไอ้สัส
เออ ปิงขึ้นมันเดินไม่ได้ไอ้เหี้ย โอ้ย
ดังคำที่ธานอสเคยพูดไว้
ข้าคือจะถามอย่างเดียว
ไม่ใช่สัส รอบนี้ตายจริงไม่มีฟื้น
อ๋อตอนแรกใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพ้ได้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยน่ารำคาญอ่ะมันเดินไม่ได้อ่ะ
ข้างไอ้ยี่นี่ข้าง
เหี้ยชนะนะมันไม่มีใครกันอ่ะชนะแล้วเว้ย
เนี่ยมันกลับไปกันแล้วเนี่ย
ไม่มีด้วย
ชึบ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 นี่นี่สัตว์กูด
เว้ย
ขอโทษกูดขอโทษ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 
เออไม่ตายด้วยไอ้สัส
ตายเลสเกาช่วยกูสัตว์
ตายไส้เหี้ย เฮ้ยแปลงร่างเป็นคีปก่อนเดี๋ยวมันรู้
นี่
ไปบนไปบนเนียนบนพี่ดูนะเนียนบนเนียนตีป้อมแบบมีชั้นเชิงพี่พี่พี่ อยู่อยู่ในกองคีปอะมันแยกไม่ออกหรอกว่ากูเป็นใคร
มันเห็นเลือดมึงไอ้เบสเข้าหลังมาวิน
จากแบงไอ้สัตว์
เบสอุ้ย หัว
รำคาญไอ้เหี้ยเดินไม่ได้ไอ้สัตว์เฮ้ย
เฮ้ยเซอร์เทอร์มึงดู
ไอ้เหี้ยเดินไม่ได
ไอ้เหี้ยแอ้ดการ์ดจะพังมาวิน
กูเดินไม่ได้เย็ดแม่โอ้
สัตว์ ไอ้เหี้ยแอดการ์ดพัง
โอ้โหกูเดินไม่ได
กูไป้ช่วยแล้วไม่ทันแล้ว กูปองแต่โอ้ ไอ้เหี้ยแล้วเข้าไปคนเดียวทำไมฮอกอายครับ
เฮ้ยกูมา
แอมกรูด
ขอละถ้าเน็ตไม่ถ้าเน็ตไม่กระตุกอะกูพลิกชนะได้กูพูดเลยสัตว์
แอมกรูด กรูด
กูมั่นใจว่ากูหนึ่ง กูว่ากูมั่นใจหนึ่งสามกูชนะ
ไอ้เหี้ยกูแตก
เฮ้ยไอ้เหี้ยป้อมล่าไอ้สัตว์ อุ้ยเหี้ยน่าจะได้แล้วเมื่อกี้
เฮ้ยมันต้องกลับมากันกูใช่ไหม
กูกลายเป็นคีปกูซอก
ว่าไงน้องพี่ น้อง น้องพี่
โอ้มึงตาย มึงตาย
ชิบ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  ยุ่งกูอย่ามายุ่งกับกู ไอ้สัตว์
นี่ปอมไปปอมไปปอมไปเวนอม
ว้าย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 
เฮียบูบีไปอีกแล้ว เฮ้ยแข็งโดนว่ะตายสัตว์
โอ้โห
เฮียแม่งไม่ตายว่ะกูบอกแล้วโคตรแรงอ่ะ skill ฉีดเลเซอร์แม่งอ่ะไอ้เฮีย เฮียอยากได้ว่ะไอ้เฮียโลกิตติดใจซื้อแม่ง
โลกิแนวเยอะใครว่า
เอเลอเลเตอร์
<laughs>
โคตรงูเลยเฮียทำอะไรไม่ได้แต่ล็อกไอ้สัตว์ เฮียเสือก็เสือ
ทำไมเซอร์เทอร์ออกมาบ่อยจังวะ
เสือเทิมตายไวมากเลยไอ้เฮียแถมเบาด้วยไอ้สัตว์
มึงต้องไอ้นี่ก่อนเลย ที่แอดการ์ดอะที่ข้างล่างใต้ดินอะ
อ๋อทำไม
ไฟไฟโลกัน ชีพพันฟื้นคืน
เออจะคือชื่อเซอร์เธอ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซอร์เธอไป
ทำไมทำไมเบสทำไมทำไมทำไมอะเบสทำไมอะ
สัตว์
ทำ
ก็ไม่มีอะไรหรอกใช่ไหมล่ะ
นี่ไงก็ไม่มีอะไรไอ้สัตว์ นี่ไงเหี้ย
โอ้โหตายสู้ไม่ได้เหี้ยแม่งดูดเลือดแรง
สู้เบสไม่ได้ว่ะ
<laughs> เพราะอายเราตายสิบเอ็ดตัวไอ้เหี้ยโอ้ยบวกกับเน็ตกูโอ้
หมดแจกเลยฮอกอาย
โห กูนึกว่ารอบนี้ชนะทำนะโหทำประวัติ
ชนะดิต้องชนะ
ทำประวัติการเล่นกูด่างพอยไอ้เหี้ย support เราก็เล่นดีแล้วนะเวนอมก็โอเคนะ ติดถ้าเราไม่มีเราเราต้องมีตัวจ่าย damage ระยะไกลที่แบบ โอ้ย
อืม
กูแปลงอะไรบ้างแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยปึ๊บ เฮนชิน
ชัวชัว เอ้ยไปแล้ว ไหนๆมึงมาก็ดีแล้วเบสตายสัตว์
เฮ้ยตาย
ง่ายแล้ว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 
เฮ้ยเซเซอร์ก่อน
แอบกรูดสกาเลต
ช่วยช่วยดิช่วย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 เพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน
วะ
ปิ้ว
อ่ะเซอร์เซอร์ไปไหนอ่ะ
ตาย
พี่คิดตายง่ายจัดอะ
ปิ้ว
ชนะว่ะชนะเฉย
บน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 ไปบนไปบนไปบนบนเฮนชิน
ฟึบ
เขาเห็นกูเขาเห็นกูเรียบร้อยโดน
น้องพี่
โดนกูวางดักเรียบร้อยเพราะกูแปลงร่างเสร็จกูกดอีกครั้งนึงแม่แกกูแปลงร่างกดทีนึงกูวินวอล์ก
ลาดกูทำไม เย้
เฮ้ยไอ้เหี้ย โคตรโหดอะโลกิไอ้เหี้ยเก่งสัตว์ ติดใจซื้อไหม
ว่า
มือกลายเป็นโลกิแล้ว
จะตายด้วยสุดท้าย พี่คิดไม่ เข้าไอ้เปรต
You don't have anything. You have nothing, brother.
I am inevitable.
No. อะไรนะมันอะไรนะมันมันเป็นยักษ์อยู่ในอะไรนะอุ้ยเหี้ยเสกคีป
อยู่ในไหนอยู่ธนาไหม
ตีป้อมพี่ตีป้อมตีป้อมตีป้อมโยเทนไทม์ ตีป้อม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 ไอ้เหี้ย จิบหายละ
เราก่อน เราก่อน ไอ้กูด
เฮ้ย
กูดเข้าหลัง
กูดแม่งเหี้ยกูดมันฮุกได้ไอ้เหี้ย นั่นไงสัส
พี่กูด
เฮ้ยจอด โอ้ยจะตายกูแล้วไปไปไปตู้
เปิดอันติแม่งเลยสัสโอ้ยโอ้ยโอ้ยคลิปไม่เข้า
เหี้ยตีโลกิแรงอยู่นะเนี่ยไอ้สัส
กูด กูดเออ ตีป้อมสิวะ
เฮ้ยกูแปลร่างเป็นคีบอ่ะพี่กูแปลร่างเป็นคีบพี่กูชนะแล้ว มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้ ไอ้พี่เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่าพี่ เห็นแล้วเห็นว่า
เห็น
ไอ้เหี้ยแปลร่างเป็นไอ้เหี้ย เอ็ม วี พี มาอยู่
บอกแล้วโว้ย
ไอ้เหี้ยแต่มึงเห็นตอนท้ายป่ะ
เห็นดิเหี้ย
แปลร่างเป็นคีบ
กูว่ามันเห็นแหละแต่มันคงแบบตัดพ้อที่จะตีดีเลยสัส
ไม่มันไม่มันไม่มันเห็นเลือดกูก็เห็นเลือดเป็นคีบไอ้เหี้ย
อ้าวเหรอมันเห็นเรื่องมึงเป็นคลิปเหรอ
เออมันก็ต้องเห็นเลือดเป็นคีบตัวเล็กๆสิไอ้เหี้ยไม่งั้นจะแปลงร่างมันมีผลอะไรอะไอ้สัส
ไม่มีไอ้เหี้ยแปลงร่างก็แค่แปลงร่างไง
ไอ้เหี้ยอย่างฮาเลยไอ้สัสเหี้ยแบบแต่มันไม่มีใครมาตีกูเลยนะเมื่อกี้